การมารับบริการที่โรงพยาบาลปัตตานี จากนี้จะสะดวกและทันสมัยมากขึ้น ด้วยระบบบริการออนไลน์ โดยท่านมีส่วนร่วมอย่างง่ายๆ เพียงสแกน QR Code เหมือนมีผู้ช่วยคอยแจ้งเตือนนัดล่วงหน้า ผ่านระบบ LINE Notify เช้าวันนัดจองคิวผ่านมือถือจากที่บ้าน โดยผู้ป่วยหรือให้ญาติเป็นผู้จองคิวแทนได้ จากนั้นเพียงเขียนคิวลงในบัตรนัด แสดงรูปบัตรคิวในมือถือที่จุดคัดกรองพร้อมบัตรนัด สำหรับผู้ป่วยทั่วไปที่ไม่มีนัด สามารถขอใบนำทางที่โต๊ะศูนย์ และเขียนคิวลงในใบนำทาง สะดวกไม่ต้องรอรับบัตรคิวที่ตู้คีออส ได้คิวยาทันทีที่แพทย์ตรวจเสร็จ เขียนคิวยาลงในบัตรนัด หรือใบนำทาง ท่านไม่ต้องยื่นใบสั่งยาที่ช่องยื่นใบสั่งยา รับยาได้ทันทีเมื่อคิวของท่านปรากฏที่หน้าจอมอนิเตอร์ โรงพยาบาลปัตตานี มุ่งมั่น พัฒนา สู่การเป็น Smart Hospital เพื่อสร้างรอยยิ้มและความสะดวกสบายให้กับผู้มารับบริการทุกท่าน ระบบบริการออนไลน์ โรงพยาบาลปัตตานี สะดวก รวดเร็ว จองคิวผ่านไลน์ทำได้ด้วยตัวเอง หรือญาติทำแทนให้ได้